สวัสดีครับ ผมนาย KITTHIPOD JERMROD รหัสนักศึกษา 671160203 นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ วันนี้นะครับ ครูจะมาพูดเรื่องความพยายาม ต่อไปนะครับ ความพยายามคืออะไร ความพยายามคือการที่เราตั้งเป้าหมายดำเนินการพยายามอดทนเพื่อไปสู่เป้าหมายหรือว่าไปถึงในข้อที่เราตั้งไว้ว่าเราจะไปให้ประสบความสำเร็จนะครับ ต่อไปนะครับ พยายามอย่างไรเพื่อให้ไปถึงจุดหมาย การพยายามเพื่ออย่างไรเพื่อไปถึงจุดหมายนี่อย่างที่ครูยกตัวอย่างมาจะมีเป็นขั้นตอนเลยนะครับ ต่อไปครับ การตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายก็คือการที่เราพอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็แม่นยำแล้วว่าเราจะทำสิ่งนั้น ให้นักเรียนตั้งเป้าหมาย ว่าเราจะทำแล้วก็พยายาม ให้ไปถึงเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ ต่อไปครับ การเอาชนะความล้มเหลว ครูเชื่อว่าทุกๆคนหรือว่านักเรียน ไม่ใช่ครั้งเดียวหรอกครับ ที่เราพยายามแล้วจะประสบผลสำเร็จเลย ครูก็เคยพยายามแล้วและล้มเหลว แต่นั่นก็ครูก็เสียใจนะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่แบบว่าความล้มเหลวที่สามารถทำอะไรชีวิตเราได้ เราต้องมีการพยายามครั้งที่สองครั้งที่สามครูเชื่อว่าครั้งที่หนึ่งอาจจะไม่สำเร็จแต่ครั้งที่สองครั้งที่สามมันต้องสำเร็จอย่างแน่นอน แค่เราไม่ยอมแพ้และสู้ต่อ เอาชนะความล้มเหลวนั้นให้ได้ นั่นก็คือความพยายามของเราที่มีอยู่ มันจะสำเร็จแน่นอน ต่อไปนะครับ ความมุ่งมั่นและอดทน ดูอย่างตัวอย่างภาพนะครับ คือเหมือนเขาปีนเขา แล้วก็แบกของหนักไว้ทั้งสองฝั่ง คือเขาก็ต้องมีความอดทนและความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงยอดเขา เขาถึงทำสิ่งนี้เหมือนเราครับ ถ้าเราพยายาม เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นและอดทน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคต่างๆครูเชื่อว่าการเรียนมันก็ต้องมีอุปสรรค การทำงาน มันก็ต้องมีอุปสรรค ครูเองที่มาเรียนครู ครูก็เจออุปสรรคมากมาย ครูก็ต้องมีความมุ่งมั่นและอดทนที่จะผ่านอุปสรรคนั้นมา ครูก็อยากให้นักเรียน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็อยากให้นักเรียนอดทนและมุ่งมั่นนะครับ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของเรา ครูเชื่อว่าความอดทนชนะทุกสิ่งแน่นอน ต่อไปนะครับ การปรับตัวและเรียนรู้ ครูเชื่อว่าทุกคนน่ะ เวลาที่เราพยายามเราต้องมีข้อผิดพลาดแน่นอน เราต้องมีการทำผิด ทำอะไรผิดพลาดไป เราก็นี่แหละครับ ปรับตัวและเรียนรู้ ก็คือเราต้องแก้ไข สมมติว่าเราผิดพลาดในข้อนี้เราก็ แก้ไขและเรียนรู้เพื่อครั้งต่อไป เราจะไม่ผิดพลาดซ้ำ ไม่ทำอะไรผิดเหมือนครั้งก่อนๆ แล้วก็เรียนรู้ใน ความผิดพลาดนั้นนะครับ ต่อไปครับ การบริหารและการจัดการเวลา และการจัดการทรัพยากร ครูเชื่อว่าถ้าเราพยายามแต่เราบริหารจัดการเวลาไม่ดีเนี่ย แน่นอนครับ ครูว่าความพยายามนั้นมันอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ ครูอยากให้นักเรียนบริหารจัดการเวลาดีๆ ถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยครูก็ตอนนี้สมมตินักเรียน เป็นนักเรียนอยู่ ครูก็อยากให้บริหารจัดการเวลาเรื่องการทำการบ้าน การส่งงาน ถ้าเรา ทำการบ้านแบบ เขาเรียกว่าไม่เป็นดินพอกหางหมู บริหารจัดการเวลาดีๆ ครูเชื่อว่า เราจะไม่มีงานค้างและ การเรียนของเราก็จะราบรื่น ใช่ครับ ต่อไปครับ การได้รับแรงสนับสนุนจากผู้อื่นครูว่าข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญเลย การได้รับแรงสนับสนุนจากผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือว่าครอบครัว มันสำคัญต่อจิตใจเรามาก อย่างยกตัวอย่างนะครับ ที่ครูเคย ลงแข่งนักศึกษาต้นแบบของคณะ ครูไม่มีความมั่นใจ ครูไม่มีความ กล้า ไม่สู้ กลัวสู้คนอื่นไม่ได้ กลัวสู้สาขาอื่นไม่ได้ ทั้งๆที่เรายังไม่ลงมือทำเลย แต่ครูคอยมีเพื่อน เพื่อนในห้อง มีเพื่อนสนิท คอยให้กำลังใจ คอยเชื่อมั่นในตัวเราว่าเราทำได้ ว่าเราสามารถ ผ่านจุดนั้นมาได้ ครูก็พยายามทำให้เต็มที่ เพราะว่าขนาดคนอื่นยัง เชื่อมั่นยังมั่นใจในตัวเรา เราทำไมจะไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับ ความเชื่อมั่นในตนเอง อย่างที่โยงกับข้อเมื่อกี้เลยก็ได้ครับคือขนาดคนอื่นยังเชื่อมั่นในตัวเราเลย ทำไมเราจะไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำได้ ว่าเราสามารถ ผ่านจุดนั้นมาได้ คือ ถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย ครูว่ามันก็ ทำให้เราแบบว่า ไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าทำ อย่างเต็มที่แต่ถ้าเรามั่นใจในตัวเองเนี่ย คือถ้าเราลงมือทำแล้วแต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จ เราก็จะภูมิใจในตัวเองเพราะว่าเราได้พยายามลงมือทำแล้ว ต่อไปนะครับ จะมาพูดถึง ผลสำเร็จของความพยายาม ผลสำเร็จของความพยายามก็คือ ยกตัวอย่างตอนครู ตั้งใจจะสอบเข้ามาเรียน ในคณะนี้สาขานี้นะครับ ครูจะบอกว่าครูเนี่ยเป็นเด็กซิ่วมาก่อน ครูเคย สอบคณะนี้สาขานี้มาหนึ่งรอบแล้ว ครูตอนนั้นครูไม่ผ่านข้อเขียน ครูก็รู้สึกท้อนะครับแต่ เชื่อไหมพอปีต่อมาครูก็ มาสอบใหม่ พยายาม อดทน พยายามอ่านหนังสือเพิ่มพยายามหาข้อมูลเพิ่ม ในเกี่ยวกับข้อสอบนั้นๆที่เราเคยสอบมา เชื่อไหมครับความพยายามนั้น ทำให้ครูติดและได้มาเรียนครูที่นี่พอเราพยายาม ถึงเป้าหมายที่เราได้แล้ว ครูภูมิใจ ครูภูมิใจในตัวเองมากๆที่เราสามารถทำสำเร็จ ครูเชื่อว่า นักเรียนทุกคนมีความพยายามอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ แค่นักเรียน นำมันออกมาใช้ พยายามอดทนไม่ว่าจะเป็นในการเรียนหรือว่าในการทำงานจบไปทำงานคือ เราก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่เหมือนที่ถ้าเราได้รับมอบหมายงานจากครูหรือว่า ได้ทำงานกลุ่มกับเพื่อนเนี่ย คือเราก็ต้องพยายามทำให้เต็มที่ทำให้สุดกำลังสุดความสามารถของเรา เพื่อที่ มันจะไปถึง จุดที่เราตั้งไว้หรือว่าคำว่าประสบผลสำเร็จ พอเราถึงจุดที่ประสบผลสำเร็จแล้วเนี่ย ครูบอกเลย มีความสุขแล้วก็ ภูมิใจในตัวเองมากๆที่เราพยายามแล้วก็มา ถึง จุดผลสำเร็จได้ นักเรียนเชื่อไหม ที่เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครูเชื่อว่า ความสำเร็จอยู่ที่ตัวเรามากกว่า ถ้าเราพยายามผลสำเร็จก็คืออยู่ที่ตัวเรามันทำให้เราประสบผลสำเร็จ และไปถึงจุดหมายของเราได้ นี่แหละครับคือคำว่าพยายามขอบคุณครับ